ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมเต้ ซี้ปึ๊กนะครับ ตอนนี้ผมยังอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับผม มาตรงนี้แล้วเซอร์ไพรส์อีกแล้วครับผม ตรงนี้ครับด้านหลังผมนะครับ เป็นร้านกาแฟ มีแต่ร่มไม้ใช่ครับ โอ้ อย่าแปลกใจเลยตรงนี้คือร้านกาแฟ ชื่อว่าร้านเฮือนคำมุ Coffee House นะครับ ตรงนี้นะครับมีความพิเศษนอกจากเป็นร้านกาแฟนะครับ ด้านหลังผมนี่ครับ ตรงส่วนที่เป็นสุมทุมพุ่มไม้นั่นแหละครับ นั่นแหละครับคือร้านกาแฟ อีกฝั่งหนึ่งนี่นอกถ้าสมมุติว่าเรามาร้านกาแฟแล้ว มาเดินมาอีกด้านครับ ฝั่งนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์ผ้าโบราณจังหวัดชัยภูมินะครับผมเป็นแหล่งสะสมผ้าเก่าผ้าโบราณตั้งแต่สมัย สองสามร้อย ปีนมนานมาแล้วครับผมเนี่ยถ้าแวะมาชัยภูมิต้องแวะมากินกาแฟตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถเดินมาพิพิธภัณฑ์ตรงนี้ศึกษาหาความรู้ได้เข้าฟรีนะครับผมอาจารย์ท่านทำไว้เพื่อสำหรับเป็นการศึกษานะครับผมสามารถเข้ามาชมได้ฟรีเลยครับผมตรงนี้ในส่วนของพิพิธภัณฑ์ก็ถ้าใครไม่อยากเข้ามาพิพิธภัณฑ์ก็มาเดินตรงร้านกาแฟได้ แล้วอีกฝั่งในอนาคตนะครับเนี่ยดูข้างหลังผม ตรงนี้จะเป็นคล้ายๆกับเป็นหอประชุมนะครับผมแต่เป็นหอประชุมที่เป็นให้ความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์นะครับ เป็นความรู้เชิงประวัติศาสตร์นะครับผมอย่าลืมนะครับผ่านมาที่จังหวัดชัยภูมิกลางใจเมืองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิแวะเข้ามาที่นี่ได้เลยครับผมเฮือนคำมุครับผม search เลยครับใน Google ขึ้นเลยครับแล้วก็จิ้ม จี พี เอส วิ่งมาได้เลยครับผมขอบคุณครับ